สวัสดีครับหมอ
อ้าวคุณแดน ไปไงมาไงเนี่ยเป็นอะไรมาวันนี้มาหาหมอเหรอ
ก็พอดีผ่านมาแถวนี้ก็คิดถึงหมอก็เลยแวะมา
นั่งก่อนนั่งก่อนไม่สบายเลยปะเนี่ย
เปล่าคิดถึงเฉย
อ๋อแค่นี้เนี่ยนะ
แต่จริงๆมีเรื่องจะถามหมอด้วยแหละ
เรื่องอะไร
ก็แฟนผมอะไปทำงานอาบอบนวด
แล้ว อ๋อ แล้วก็เลยจะมาถามใช่ไหมว่าจะทำยังไงดีเพราะว่ารับไม่ได้
ไม่ใช่ อันนั้นรับได้ไง
อืม
เพราะแฟนบอกว่าไม่ได้ไปมีอะไรกับแขก และที่สำคัญ แฟนผมเขาก็ยังบอกว่าเขาบริสุทธิ์อยู่
โอ้
ถึงจะมีลูกหนึ่งแล้วก็เหอะ
แล้วคุณก็เชื่อ
ก็เชื่อดิ ก็แฟนบอกอย่างนั้นอะ
คุณนี่คนดีจริงๆเลยนะเนี่ย
คิดมากไปก็ไม่ดีหรอกครับ
โอ้โหเออก็จริงช่วงนี้คิดอะไรมากไปอ่ะ ก็ไม่ดีหรอกนะไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกอย่าไปคิดอะไรมันเลยนะ
แต่ตอนแรกที่แฟนบอกอะผมก็ไม่เชื่อนะ
อ่ะแล้วไปทำไงให้เชื่อได้อ่ะ
ก็พอดีไปเห็นข่าว
ข่าวอะไร
ก็ที่ปปช.ออกมาจัดอันดับว่ากองทัพบกเป็นองค์กรที่โปร่งใสที่สุดไง
เออมีเหตุผล
อ้าว หมอไม่ตกใจเหรอ
อ้าว จะให้ตกใจอะไรอ่ะ ก็กองทัพบกอ่ะเขาโปร่งใสจริงๆไม่งั้นเนี่ยปปชเนี่ยเขาไม่ออกมาจัดอันดับให้หรอกนี่มันองค์กรอิสระของรัฐเลยนะเขาไม่โกหกหรอกคุณ
หมอคิดเหมือนผมเลย เพราะแฟนผมอะบอกให้ผมเชื่อใจ และในอาบอบนวดอะเขาก็มีป้ายว่าห้ามค้าประเวณีแปะอยู่
นั่นไง หมดข้อสงสัยเลยทันที
ทุกวันนี้แฟนผมก็บอกว่าเขาก็ยังบริสุทธิ์อยู่นะ
ฮะ แล้วคุณนี่ ไม่ได้ฟีเจอริงกันเลยเหรอ
ฟรีทุกวันด้วย
แม้จะมีลูกหนึ่ง
ใช่ บริสุทธิ์
โอ้โห คุณนี่ มันคนดีจริงๆเลยนะเนี่ย ว่าแต่ คุณรู้ได้ไงอะ ว่าในอาบอบนวดอะมีป้ายห้ามค้าประเวณีอยู่อะ
รู้ดีจริงๆ